ขอดูหน่อยได้ไหมคะว่าใหญ่ไหม
อะไรครับ
เอากำปั้นไม่ใช่หรอคะ
อ๋อ
<laughs> ตาย
โถเอ้ยไหนบอกให้แม่มาขอ ไอเราก็รอรอซะจนอ่อนใจ
ตอนที่ถ่ายฮะอาจารย์เขามีให้เลือกสองอย่างเขาบอกว่าจะงัดเป้งหรือว่าจะจะยังไงดี
อะไรแป้ง
อาจารย์ครับ
ไอ้งัดแป้งนี่คือต้องไปบิ้วอารมณ์ขึ้นมาหรือว่าเอาทิชชูไปพันตามที่บอกเอาแกนทิชชูไปสวมไว้
ก็ ก็ ก็คงต้องบิวอารมณ์
อ๋อตายแล้ว น่าเกลียด
เติมให้มันเป็นจุดขายให้คนพูดถึงนะฮะ
ก็ชอบด้วยละสิ
ไม่ถึงกับชอบนะมันดูสกปรกไงก็ไม่รู้นะฮะ
ผู้ใหญ่เขาแนะนำบอกว่าถ้าอยากจะกลับมาวงการแล้วก็ดังเร็วๆก็ต้องไปถ่ายแบบนี้
ผมไม่โทษเขาดีกว่าโทษที่ตัวเราดีกว่านะฮะเพราะถ้าเพราะตัวเราก็
อือหือ
เชื่อและคิดว่าเออมันคงจะได้ผลอันนั้นเป็นความผิดพลาดของเราเองมากกว่า
คิดว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เธอจะทำไหมวิธีนั้นเออ
ถ่ายครับแต่ไม่ถ่ายกับหนังสืออาจจะถ่ายกับหนังสือที่ดีๆหน่อย
เป็นขวัญใจกันขนาดนี้ก็พวกเดียวกัน
คือเขาจะมองอะไรเรายังไงก็แล้วแต่เขานะครับเพราะเราก็ทำงานของเรา
เขาก็บอกอีพวกเกย์ก้ามปูเขาก็เรียกกันอย่างนี้
มันเป็นจุดขายของผมนะ
เธอชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงอ่ะ
<laughs> ชอบผู้หญิงครับ
จะชอบแบบไหน
ชอบซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ไงชอบ
ถ้าน้องตกลงกับพี่นะคะพี่ให้รถถังเลยค่ะมอเตอร์ไซค์มันกระจอกไปนะคะเอาละ
<laughs> เหรอ
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง starmax แซ่บทั้งช่อง